Holla, holla, we going out, not this right. H G, we certified. Alpha, alpha, we go ride or die. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, down, down. Your body swerving left, right, left, right.
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องไม่เคมีเคนใครไม่เคนมีเคนเจ้านะนะจ๊ะวันนี้ชื่อโมชิจีนจีนละ มีตรงนี้เหรอ
เอารีมิก
เดี๋ยววันนี้มิกตอนนี้ป้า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 ติ่งแนติ่งแนนี
ติ่งนะติ่งนะ แล้วแม่เพ่ราะแกเลยอะน้องๆต้องขอบคุณแกนะมาไทยอะต้องมีเวอร์ชันนี้แล้ว X กับพี่นี่เฮเลน อ้าว
พี่หนูนะเนี่ย
เอาทำทำไมอ้าวจะคำ
อ้าวฉันหัวเราะขำ <laughs> ฉันขำหน้าเธอ
ไม่ใช่
วันนี้เราจะมา reaction girl group ที่พูดเลยว่าเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยเขามาแรงมาก
มากมาก
คือชาร์ตอะไรคือแบบเวอร์มากอ่ะ
ไม่ฉันพูด ฉันมากอะไรเงี้ยอ่ะเอาใหม่เคยใช้แล้วเลเวอร์มาหนึ่งสองสาม
อ่า สองสามคือวงนี้เนี่ยช่วงที่แบบว่าต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามาแรงมากแบบชาร์ตเขาแบบดีม
จริง เอา ฉันพยายามให้มันเป็นเรื่องให้มันทำให้มันดีๆระบบอะไรอ่ะ
ตลกอ่ะ
เอาเราจะจริงจังตลกเหรอ
เอามาเราได้มองหน้าเลยนะโอเคก็เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่แบบช่วงต้นปีเนี่ยมาแรงมาก
อ่ะ มามา อะไรอ่ะ
มามากมากมากอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะ จะจะพูด
เอออ่ะอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแกห้ามขำอ่ะเออเอาอย่างนี้อย่างนี้วิธีนะ ใช่ฝั่งนี้ใช่ฝั่งนี้หนึ่งสองสามคือเป็นเกากูพี่ชุด
เออ เห็นฉันในกระจก
ไม่มันเอาหนึ่งสองสามคือเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ช่วงต้นปีมาแรงมากใช่ไหมคะคุณเคน
แบบช้าอะไรคือเวอร์มาก
เอางี้อย่างนี้ แกมองฝั่งนี้ฉันมองฝั่งนี้เอาเอาหนึ่ง
เอออันนี้น่าจะดีน่าจะดี
หนึ่งเอาจำเป็นนี่
หนึ่งเดี๋ยวพูดนะหนึ่งสองสาม
อืม เป็นเกิร์ลกรุ๊ป อ่ะไม่เมื่อกี้จะไม่ตั้งสติ อันนี้ไม่หา อ่ะ เอาดิอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงละมา
หนึ่งสองสาม
เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ช่วงต้นปีมาแรงมากๆเลยนะคะ เก่งก็ อ่ะ อ่ะ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ช่วงต้นปีมาแรงมาก
แล้วก็เพลงแบบไวรัลมากจริงๆแล้วก็ฉันรู้สึกว่าฉันชอบตั้งแต่แบบเพลงเดบิวต์เขาเลยอะไรอย่างงี้เออฉันเธอก็ชอบใช่ปะ
อ่ะเพลงเดบิวต์เออ ชอบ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 
กับการ reaction การกลับมาของคือวง
ไอรีค่ะ
ILLIT ค่ะ
จริงๆสนุก วงอ่านว่าอะไร
ILLIT
ILLIT
อืม
นี่อ่าน ILLIT ค่ะ กับเพลงวันนี้เนาะอ่ะยังไงยังไง
โอเค ซึ่ง ILLIT กลับมากับเป็น อี พี ที่สองของวง หลังจากที่แบบ อี พี แรกฉันฟังแบบ reaction อัลบั้มไปด้วยก็รู้สึกว่าวายเพลงในอัลบั้มมันดีหมดเลยเธอคือฉันได้กลิ่นอายความเป็นแบบเอกลักษณ์ของวงแบบชัดมากอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ฉันก็เลยคาดหวังกับตัว
อ่าใช่ใช่ อืมอืม
อี พี สองมาก ชื่อว่า
I like you ค่ะ
ใช่ นั่น ILLIT กลับมาครั้งนี้กับเพลง title ที่มีชื่อเพลงว่า Cherish นั่นเอง แล้วก็วงเล็บ My Love เขาบอกว่าฉันได้ยิน spoil มานิดหน่อยว่ามันจะเปรียบเทียบการแบบเจ็บฟันฟันคุดอะไรสักอย่างเหมือนความรักในวัยเด็กที่แบบเด็กเด็กอาจจะไม่มีความรักแต่ว่าเจ็บปวดกับการที่แบบปวดฟันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ คือคือเหมือนอันนี้เป็นเหมือนแบบของเกาหลีป่ะที่ว่าเจ็บฟันเหรอแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยนี่ไงความรักในวัยเรียนก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝนอะเคยได้ยินป่ะ
เออเออเออใช่ฉันเห็นเขาทำเพลงเกี่ยวกับ ไม่ฉันไอ้นั้นไม่มีตังค์ซื้อไฟแช็ก
อ๋อเหรอ
แคปหน่อยไหมว่าตอนตอนฟัง Magnetic เป็นไงบ้าง ชอบส่วนไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เอาคน นี่ว่าเหมือนทุกคนนะก็คือท่อนฮุก
อืม
พอท่อนฮุกมีความ catchy มากๆอืม
แล้วก็เพลงก็แบบมันมันไวรัลด้วยท่อนฮุกด้วยแหละเนาะ
แล้วเออเราเรารู้สึกว่ามันเป็นแนวใหม่ที่ในเกาหลียังไม่มีอ่ะเออ
อืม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 ใช่ใช่ใช่แล้วก็ฉันชอบท่า choreograph ที่มันมีความเป็น
อ่าอ่ามันมันมี
แม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ย
มันมีความแบบอันนี้นะไม่ยากอ่ะ
เออใช่แล้วก็ท่าเต้น
แล้วก็ดูแบบง่ายดูน่ารักดูแบบอืม
หรอ อันนี้อะไรไม่ยากหรอ
เขาคิดมาเพื่อให้คนแบบฝึกทำไงนึกออกปะ
ไม่มีสมาธิ
ว่าเหมือนแบบหุ้ยอันนี้ทำยังไงอะยังไงนึกออกไหม
เออเขาฝึกให้มันดูมีสมาธิทำได้ยัง
อืมถ้าไม่มีสมาธิ
<laughs> เดี๋ยวไปชั่นเพลง Cherish กันเลยนะคะ ไปค่ะ let's go
นี่พวกเคี้ยวหมากฝรั่งไง
อ๋อเออเออ
ก็เลยปวดฟัน
ฉันคาดหวังมาก ว่าแบบจะกลับมาเป็นแบบไหน
อ๋อฉันชอบมินจูชื่อมินจูมั้งจำไม่ได้
ฉันชอบยู
นี่คนนี้คนนี้คนนี้
อาร์ อืม แล้วน้องเล็กด้วยที่เป็นคนปวดฟันอ่ะ
You know what?
นี่
Not even God can stop me.
หน้าเฉียวจริงๆอ่ะฮัน
Like you. I'm a diamond.
โอ้โห
소중한 내 맘은 너를 볼 때 빛나. I can't
หุย feel แบบ Mean Girl ว่ะ
stop myself.
เห็นว่าปวดฟันแล้วเอาหมาฝรั่งไปอ่ะ
จริงเหรอ
I'm
ไม่เขา
selfish. 눈치 없 는 네 맘 다
เขาจะช่วยเหรอ
อันนี้แอบน่ากลัว
มีธีมใหม่มาก
ตรวจฟันเวอร์คุณหมอ
แต่ว่าดนตรีเป็นใหม่ไปเลยอ่ะ
소중 해.
เดี๋ยวมันจะฟุ้งแน่เลย
อืม
Boy, I cherish my love,
แต่ฉันฟังจาก teaser แล้วเนี่ย
อืม
cherish my love.
เฮ้ย synth-pop เหรอ
This is all my wish.
นิดนิด
내 설렘은 못 참지 협조해줘. You got it. Cherish my
อ่ะชิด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 
เออ
어차피 넌 내게 내게 보면 날 막을 순 없을 걸. 하느님도
โอ้โหฟันขาวขึ้นเหรอ
โอ้คอเกตอะ
너를 나의 make me higher.
อืมมีความเป็น synth เลยอ่ะ
웃을 거야 어떨까
โอ้ยฟันของเราอะไรไว้ใต้หมอน
แบบฉันกลืน
Cherish
ที่หยด
เดี๋ยวมันเอาไปเนาะ
If you, if you, if you love me or not 궁금해 너의 맘 고민은 삼초만 no more way. 네 맘은 두 번째 각오가 첫 번째 절대 끝 까지 지켜 내 감정.
ด้วย
Boy,
โหเป็นรูปปาก
อันเนี้ยเหรอ อุ้ยเออเป็นเอา
ที่ออกมามันจะเป็นเก้าอี้เหมือนเป็นรูปฟันน่ะเธอ
เออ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 
ว้ายทีม production เวอร์มาดูดิ
Cherish my love. 어차피 넌 내게 내게
อุ้ยเพลงมีความแบบ เหมือนเพลงเพื่อชีวิต
อ๋อ
하느님도 두 손 두 발 들었지 Do I 'cause I wanna.
สวยมากอ่ะ
Cherish your 설렘 cherry on top.
อืม
Cherish 내 욕 심이 원해 you're mine.
โห
알쏭달쏭 너의 표정에 괜히 불타올라 무조건 직진
ว้ายปีศาจ
뭐야
เหมือนคุณหมอเข้ามาช่วย
Cherish my love. I'm my crush, that's all my wish. 빛이 나는 이 설렘은 못 참지 협조해줘 you get it. Cherish my
อืมกลายเป็นปืนเฉยเลย
นี่
어차피 넌 내게 내게 분명 날 말릴 순 없을걸. 하느님도 두 손 두 발 들었지 좋아해 'cause I wanna. Diamond 너무 소중한 내 맘은 너를 향해 빛나게
มันก็เปรียบเหมือนความรักจริงนะเธอ
보 내줄 거야.
ยังยังไงล่ะ
ความแบบ ไม่อยากเสียฟันอันนี้ไปอ่ะ
อืม
ตอนนี้มันคือฟันที่แบบทำให้เจ็บปวดอ่ะ
ที่เจ็บปวด
ไม่รู้คิดเองไหมนะ แต่คิดว่าแบบนั้นเพราะดูนางห่วงฟันอันนี้มากอ่ะหมอจะเอาก็ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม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  ไม่อยากแบบให้ความเจ็บปวดนั้นออกไป
เออใช่ อ่าจบไปแล้วกับเพลง Cherish นั่นเอง
เชอริชนะคะ
เออฉันก่อนได้ปะ
อ่ะได้ได้
สำหรับฉันอะคือเพลงมันเป็นคนละวายกันไปเลยอะ
อืม
คือทั้งๆที่แบบว่าอาจจะผิดคาดไปหน่อย แล้วก็อาจจะเลยๆไปสำหรับฉันหมายถึงว่าคือคือถ้าฟังเรื่อยๆอาจจะเพราะแน่ๆแบบแบบรู้เลยว่ามันแล้วฉันคิดว่าเพลงแนวแบบเนี้ย
อ่ะ อ่ะอ่ะ มันเป็น easy listening
เออแล้วก็ความหมายต้องดีอะฉันรู้สึกว่าเพลงมันต้องความหมายดี
อืมอืม
เพราะว่าตามที่ตอน Magnetic คือนางเอาเรื่อง เอ็ม บี ที ไอ มาใส่ในเนื้อเพลงด้วยเธอ
เอาเหรอเออฉันไม่ได้เลย
เธอเป็น F ฉันเป็น I อะไรอย่างเงี้ยเธอนึกออกป่ะแบบมันน่ารักมากฉันก็เลยรู้สึกว่าเออความหมายเพลงมันคงน่าจะดีมาก
อ๋อ
แต่แค่รู้สึกว่าเหมือนตอนเดบิวต์อะคอนเซปต์วงมันชัดแล้วอะแล้วพอมาพอมาเป็นแบบนี้ฉันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนวงกำลังลองแนวทางใหม่อยู่ก็ก็ไม่ผิดที่เขาทำแบบนี้ แต่ฉันอาจจะไม่ซื้อ
แต่สำหรับฉันอะ
เธอชอบเหรอ
ฉันมองว่าเขากำลังตอกย้ำคอนเซปต์
จริงเหรออ๋อเธอคิดแบบนั้นใช่ปะ
ฉันรู้สึกว่าชีตอกย้ำว่าเออคอนเซปต์ของวงอะเป็นเกี่ยวกับ Fairy Tale
อืม
มันมีความเป็นแบบเนกอะปะพอเป็นสมมติคำว่านิทานอะมันก็มีนิทานหลายแบบอันนี้มียังจะมีความเป็นเหมือนแบบ
อืมอืม เออแต่ vibe M vibe เอ็ม
คนละไวบอะ
วี อ่ะ vibe คอนเซปต์อะเหมือนกันแต่ที่แต่ที่ฉันจะสื่อมาถึงคือดนตรีอ่ะของเธอ
เออ เออฉันฉันรู้สึกว่าดนตรีอะมันดูเออไม่หมายถึงว่าดนตรีมันไม่ได้เหมือนกับเพลงเก่าแต่ว่าตอกย้ำคอนเซปต์ว่าเออมัน
เธอดนตรีเหมือนกันด้วยเหรอ อืม
อ่ะตัว ILLIT เนี่ยจะไปเกี่ยวกับในช่องของความเป็นแฟนอ่า fairy tale นะเป็นแบบ
อืม
มีความเป็นแบบจะมีแบบสีสันหลากหลายมีการเป็นนิทานอะเนาะมันก็จะมีหลากหลาย
อืมอืม เออเข้าใจเข้าใจ
รูปแบบหลากหลายประเภทมองมองเป็นแบบนั้น
อืม
แต่อีกแต่คืออ่ะฉันเป็นคนชอบฉันเป็นคนแต่งหน้าเนาะฉันอะชอบ makeup มาก makeup look ที่นางอยู่กันเป็นแบบ อยู่กันเป็น feel เหมือนตอนที่เป็นเนื้อเรื่องอะนางจะมีความมีกระมีอะไรเงี้ยแล้วแล้วมันออกมาธรรมชาติแบบธรรมชาติมากเลยฉันแบบเออมันน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยเออมันดูเข้ากับน้องทุกคนเลยอะไรเงี้ยอืม
อืมอืมอืม เออลุกมัน ใช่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 ก็ก็ชัดเพราะว่าถ้าถ้ามองไปที่ เอ็ม วี อ่ะก็ก็มีความเป็น เอ็ม วี ของตัววงอยู่แต่แค่แบบอาจจะไม่ได้แบบว่า
อืมอืมอืม
clean clean แบบเหมือนตอนช่วง Magnetic ที่แบบเป็นสีขาวๆแต่ว่าที่ที่เหมือนกันเลยคือตัวจะมีสักซีนนึงที่แบบเรืองแสงอ่ะเหมือนตอนต้นก็ตอนเพลงนู้นก็จะมีความ
อืมอืม อ่าอ่า จะเน้นฟุ้ง
เออฟุ้งฟุ้งเออใช่ฟุ้งฟุ้งอะไรอย่างงี้เออแต่แต่นั่นแหละ
เน้นฟุ้ง ฟุ้งฟุ้งฝันฝัน
ในในส่วนของเพลงอ่ะฟังครั้งแรกฉันอาจจะไม่ใช่ไม่ซื้อแบบแบบไม่ไม่ไม่ชอบจะไม่ฟังอีกแต่แค่รู้สึกว่า
แค่หมายถึงว่าไม่รู้สึกไม่เหมือนที่คาดหวังไว้ตั้งกับเพลง Magnetic
เออไม่เหมือนที่คาดหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยฉันคิดว่าเออวงเพลงมันน่าจะแบบ rhythm มันน่าจะ beat มันน่าจะ up เยอะกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแนวเพลงมันอันมันจะมีความแบบว่า
อืมอืมอืม
ดนตรีเหมือนมีความเป็นเพลงเพื่อชีวิตอยู่หมายถึงว่าเป็นเพลงช้าๆของ K-pop อ่ะไม่ใช่เพื่อชีวิตคาราบาวพี่แอดนะไม่ใช่แต่ว่ามันมันมีความแบบดนตรีเป็นเรื่อยๆช้าๆแล้วก็มาแนวแบบ
อืมอืม อืมอืม
synth-pop ด้วยทั้งที่ก่อนหน้านี้มันจะเป็น house นิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเขาก็ลองตลาดใหม่แต่ว่าเออฉันอาจจะต้องขอเวลาในการย่อยนิดนึงเพราะว่าเป็นอีกวงที่ฉันก็คาดหวังการกลับมาแล้วก็อยากรู้ว่าคอนเซ็ปต์เขาจะไปยังไงต่อซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเขามาแนวนี้แล้วเขาก็จะผิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม
taste ของฉันเองอะไรอย่างนี้ใช่
แต่อีกอย่างที่ฉันรู้สึกว่าเออแอบเสียดายตรงที่ท่าเต้นมันมันยังไม่ได้ catchy เหมือนเพลงเก่าอ่ะ
อืม ใช่
คือคือไอไอท่าชิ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 โอเคมันไอ้นี่แต่ว่าเหมือนอะอย่าง Magnetic อ่ะมัน
จำได้เลยอ่ะ
มันเออเออมันมันแบบจำได้เลยมีหลาย part ที่แบบเอ้ยมัน
มันมีหลาย part ที่แบบจำได้เลยจริงๆอ่ะ
flow ไปกับเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยมันแบบไม่ค่อยชูท่าเต้นอาจอันก็คิดว่าแบบหมายถึงว่าไม่ได้ชูให้ท่าเต้นเด่นก็อาจจะเป็นเพราะว่า
อืม เอออาจจะเน้นเนื้อเรื่องมากกว่า
เอ่อตัวท่าเต้นเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออมันมันเท่า Magnetic
มีอะไรให้ชัวร์เออใช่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 เออคิดเหมือนกันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเรื่องของเพลงแหละฉันว่านะแบบว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าคิด
เออ อืม อืมอืม
choreograph ได้เยอะขนาดนั้นสำหรับฉันนะอืมใช่
อืมอืมด้วยความเนาะด้วยความมันเป็นเพลงที่
เออที่แบบ
ช้า
ดนตรีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
จริงแต่ก็แอบเสียดายตรงที่เหมือนแบบถ้ามันเป็นเพลงที่เป็นสไตล์ของ Magnetic อะไรเงี้ยก็ยังโอเค
ก่อน เออสำหรับฉันฉันรู้สึกว่าถ้าเขาจะมาเป็นแนว play safe เล่นแบบเดิมอ่ะก็ยังก็ยังถือว่าฉันก็อาจจะโอเคเอออาจจะอาจจะได้อยู่แบบเออแต่อันนี้มันเหมือน
ยังได้อยู่ ยังได้อยู่
flip ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแค่แค่รู้สึกว่าเอออาจจะอยากได้แบบ
อืมอืมอืม
rhythm ที่มันเร็วกว่านี้อะไรอย่างงี้เพราะว่าวงมันยังแบบมันมันยัง fresh มันยังใหม่มันยังอยู่ดูเด็กยังดูแบบ
อืมอืม มันเพิ่ง ใช่ เพิ่งเพิ่งมีเพิ่งเดบิวต์ไปอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบถ้าเป็นยังเป็นในสไตล์เดิมอ่ะยังมันก็ยังไม่ได้ผิดอะไรอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เออใช่เพราะว่าอันนี้เหมือนเหมือนเหมือนคอนเซปต์พอมาเป็นแบบนี้เหมือนวงที่แบบเขาอาจจะต้องใช้เวลาให้คอนเซปต์เขาแข็งแรงเพื่อที่จะแบบพลิกมาเป็นแนวเพลงแบบนี้อะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ขอฟังเรื่อยๆก่อนอาจจะแบบเออเข้าหูขึ้นอะไรอย่างงี้เพราะว่าได้ข่าวมาว่าก็มีเพลงในบั้มที่เป็นไวท์ที่ฉันอาจจะคาดหวังตามที่แบบ
อืมอืม อืมอืม
รอดูก็รอดูใน react อัลบั้มได้นะคะอ่าแล้วก็อีกอย่าง เอ็ม วี เอ็ม วีเหมือนสื่อความหมายชัดว่าแบบไม่รู้ชัดไหมแต่ว่าฉันรู้สึกว่าเออดูแล้วมันพอจะตีความได้ว่านางหวงฟัน
inner อืมอืมอืม
อันนั้นมากอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนความรักที่แบบเปรียบเทียบ
อ่าเปรียบเทียบกับความรักว่าแบบเฮ้ย
ฟันที่ทำให้เจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย
ถึงฟันที่ทำให้อืม
ตัวเลย เธอนะ
มีฟัน แฮชแท็กพอแล้วความรัก
ไปอีกรอบหนึ่งดีกว่า
อ่ะมามา
หนึ่งเผื่อแบบจะชอบเพลงมาคือหนึ่งสองสาม หรือว่าชวนมาเข้าแก๊งเหรอเธอ เข้าแก๊งฟันผุ เข้าแก๊งรักความเจ็บปวด Love Free น่ะที่เสื้อน่ะ
You know what? Not even God can stop me.
มัน
I like you.
นุ้ย
อืม I like you
I'm a diamond. 너무 소중한 내 맘은 너를 볼 때 빛나. I can't, I can't stop myself.
จริงด้วย ความเจ็บรักความเจ็บปวด
Am I selfish? 눈치 없는
อ๋อมันคือคลับไซ
네 맘 대신 지 금 이
ความรัก
อืม
설렘이 훨씬 더 내겐 소중
แต่น่ารักอ่ะ
แต่มีความเพลงนี้มีความหลอนกว่าเพลงแรกมีความหลอนซ่อน
Cherish my love, cherish my love. I'm not crash, 'cause I'm not wish. 빛이 나는
ๆแต่เหมือนเพลงอะไรสักอย่าง คุณ
ด้วยดนตรีมันเป็นซินด้วยแหละ
อืม
แต่ท่านี้น่ารักนะ
อืม มีฟัน ไม่รู้มั่ว
โอ้เป็นทั้งฟันเป็นทั้งหัวใจได้เลยอ่ะ
อืม
เออ
웃을까 어떨까 이상하게 볼까 상상만 우리 나눠
อันก็คืออยู่ในปากอะ อยู่ในสตอรี่ต่างๆ
If you if you if you love me or not 궁금해 너의 맘 고민은 상처만 남아 way 네 맘은 두 번째 각오가 첫 번째 절대 끝까지 지켜 내 감정
แต่น้องน่ารักมากเลย
อันนี้โคตรเก๋อะ
โอ้ฟันโคตรแบบใส่อันนั้นอะ ใส่เพชร
빛이 나는 이 순간은 못 참지 협조해줘 You gotta cherish my love. 어차피 넌 내게 내게
แต่เต้นหนักมากนะ
จริงเต้นแรงเลยอะ
없을걸 하느님도 두 손 두 발 들었지 Do I 'cause I wanna.
ในเนื้อเพลงมันพูดถึงความเจ็บปวดแล้วยัง
ไม่รู้
อืมพูดแค่ว่าแบบ
อ่านไม่ทัน
ยังไงก็รักอ่ะ ฉันรักเธอไม่ไหวแล้วอ่ะ
คือฉันจะทะนุถนอมความรักนี้ของเธอ
Cherish 이 설렘 넌 cherry on top. Cherish 내 욕심이 원해 you're mine. 알쏭달쏭 너의 표정에 괜히 불타 올라 무조건 직진
อืมจริงด้วย ชอบอันนี้นะ
อืม
คุณหมอ
Cherish my love, cherish my
เต้นแรงเลยอ่ะ
จริง
เก็บทุกบีทอ่ะ ว้ายนี่ก็เป็นเหมือนฟัน
เขาชอบมีทรายเกี่ยวกับมือเนาะ
อืม
ดีถือว่าเป็นแบบ
ใส่ซิมโบไปใน
นี่ของเออของของวง
ท่าเต้นเลยอะ
Diamond 너무 소중한 내 맘은 너를 향해 빛나 내게 보내줄 거야.
นี่
แต่ไม่เข้าใจเพลงอยู่ดีเพราะไม่ได้อ่าน คือมัน
เหมือนนั่นแหละก็เหมือนเป็นการบอกบอกแบบบอกรักเขาแบบ ไปเลยว่าฉันต้องการคุณมากๆฉันรักคุณมากๆเนี่ยถึงแม้ว่าการกระทำของคุณจะแบบจะคลุมเครือก็ตามอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ชัดเจนอะไรอย่างงี้
อืม
ใช่
ฉันรู้ว่าการจะตบฉันฉันกลัว
ฉันไม่เคยใช้ความรุนแรงกับเธอเลย
ฉันกลัวความรุนแรงเนี่ยมันเห็นไหมคะทุกคน
ยังไม่ทำ
อ้ายังไง
จบไปแล้วก็ฉันรู้สึกเหมือนฉันจะชอบเพลงมากขึ้นนะแบบแบบใน part build ต่างๆ
จริงหรือเปล่า
มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปบวชสองมันแอบนั่นยังยังมีความรู้สึกเดิมเหมือนตอนนี้ฉันครั้งแรกคือแอบอาจจะเริ่มเนิบๆนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ฟังครั้งแรก ก็ที่เพลงมันเนิบด้วยประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้เราได้รู้ว่าความหมายเพลงมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ก็รอรอดูว่าในอัลบั้มจะเป็นอย่างไรต่อก็ฝากรอ
อืม
reaction ในอัลบั้มกันด้วยนะคะทุกคนใครที่เป็นกลิตนั่นเอง ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ออกเสียงยากมากเลยกลิต
เออ
เธอเป็นอะไรอ่ะ
ตุ๊ด อ่ะ
กลิต
อ๋อ
กลิตอะไร
อันนี้ก็ถาม
อันนี้คือเธอหัวไวจริงๆอ่ะ หัวไวเลยอ่ะ
ไม่อันนี้ว่าจะถาม
เธอเป็นอะไรอ่ะ
กริด
เออมันแบบสั้นๆเนาะกระชับกระชับแต่เหมือนออกเสียงยากนิดนึง อ๋อยังไงใครที่เป็นกรีดก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้คิดเห็นกับเพลงนี้บ้างนะคะ การ reaction ก็เป็นแค่ในของฉันเออค่อยคนเดียวไม่ต้องเอาฉันไปตัดสินทุกอย่างก็ได้ทุกคนชอบมันไม่มี
ส่วนหนึ่งของ ใช่
ความผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ
คนยังไม่ชอบฉันยังเยอะเลยไม่มีใครมาชอบฉันสักที
ฉันก็ไม่ชอบเธอ ตอนนั้นแหละก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยใกล้จะหนึ่งแสน sub แล้วก็อย่าเอามาตั้งบนหัวเตียงแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ใครที่อยากให้บลจมาอีกนะคะก็คอมเมนต์เยอะๆนะคะเพราะคนชื่อเคนไม่ค่อยชอบชวนเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Cherry
มันเหมือน Cherry on top เหมือนกันนะ
เออมันมันจะไปคำว่า Cherry on top เสมอเลย สรุป Cherish แปลว่าอะไร
Cherish my love. Cherish my love. All my crush, that's all my.